กูจะวอร์มขับรถอะไปสักรอบหนึ่งวะล่ะ
แล้วเจเจอ่ะเจเจจะไปทำงานนอกเมืองหรือเปล่า
เจเจว่างเปล่า
อะไรเนี่ย ติดโซเชียลแล้ว
ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าจะไปทำงานนอกเมืองหรือเปล่า
ได้
ได้คือ
ไปทำได้
หมายถึงว่าทำงานนอกเมืองเลยนะ โอ ซี เลยนะ
เออ ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
เพิ่งตื่น
อ่ะติดโซเชียลต่อ
ใครมันทักมานักหนาวะฮะ
ป๊าป๊าคุยเปล่า
ติดป้าเหรอเดี๋ยวนี้ฮะเราอะ
ไม่ติดป๊าป๊าทักมาเฉย
คือ คือลืม คือลืมไงเยอะเยแล้ว
ๆไม่ได้ลืมแต่ตอนนี้เรากำลังจะโดนกระทืบ
อืมเราก็แค่ไปทำงานนอกเมืองก็ไปโดนกระทืบแล้วเนี่ย
หนูกลัวหนูกลัว ไปดิ
ไม่ทำงานนอกเมืองอะแบบข้างนอก โอ ซี
เข้าไปนี่นี่ไงทำอะไรอ่ะ
อืม
ไม่หมายถึงว่าจะไปทำงาน โอ ซี ไหม
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวอ่าไปยืนข้างบนนี้ดิ
โทรไป
อืม
ขอคุยกับอูนินอกเมืองแป๊บนึง
ไม่ไปไปยืนข้างบนข้างบนเนี้ย
อ่าอ่า
ไปยืนข้างบนเนี้ยไปยืนข้างบนเนี้ย ไม่ใช่ข้างบนนู้นนู้น
เอ้ย
โอ้กระทืบได้ไหมเนี่ย